สาธิตนะครับ รถ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ อ่า เด็กขับหญ้าผู้ใหญ่ขับดีนะครับผม อันนี้ลอง ขับในสนามหญ้าเฉยๆครับ ถ้าจะเอาไปใช้ในลงองลงอ้อยสบายแล้ว เพราะว่า อ่า รถใช้งานมาน้อยครับ แล้วก็เป็นรถที่ใช้ในร่องอ้อยนะครับ มีโครงกันอ้อยมา มาด้วยพร้อมอุปกรณ์นะครับ ขออีกรอบครับ ราคาก็เฉพาะตัวรถนะครับ ตั้งไว้หนึ่งแสน หกหมื่นเจ็ดพันนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเกิดเอาเครื่องตัดหญ้าใหม่ก็บวกไปอีก แอดลดให้นะครับ เอ่อ ปกติหน้าร้านอยู่ขายอยู่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ เอาเครื่องตัดหญ้าใหม่ก็ลดไป แปดพัน นะครับ เหลือ หมื่นห้าพัน บาท รวมสองอย่างแล้วก็อยู่ที่ เอ่อ แสน แสน แปดหมื่น แสนแปดหมื่น สามพันนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่อง แมนีเทอร์ แมนีแทรกเตอร์ รถไถถูกๆนะครับ กราบขออภัยเพราะว่ามันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พายุเข้า ก็แอดจะรีวิวแบบด่วนๆนะครับผม วันนี้มาพร้อมกับรถคูโบต้าอเนกประสงค์นะครับ ใช้ในครัวเรือน ใช้ในร่องอ้อย ใช้ในไถนาก็ได้นะครับ เป็นคูโบต้าอเนกประสงค์รุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับผม รถคันนี้เป็นรถประมูลนะครับ เป็นชื่อ เอส เองนะครับผม จดทะเบียนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ปี หกแปด ก็มาพร้อมเครื่องตัดหญ้าใหม่นะ เป็นของสยามสโตร่านะครับ หรือว่าจอบสยามที่แอด เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ พาเดินดูรอบๆนะครับ ยางหลังก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรถพวงมาลัย power นะครับ ระบบ power steering นะครับ ถ้าเอาตัวรถเปล่าๆก็อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ได้รถเหมือนใหม่เลย ครับ ยางหน้าก็อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาพร้อมใบมีดหน้าแน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสาธิตการขับให้ชมนะครับผม ถ้าใครหารถไว้ใช้งานนะคันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ดูสีใบดันครับ สีใบดันก็เดิมๆครับ มีถลอกบ้าง แสดงว่าเขาใช้น้อย ใช้น้อยมากครับผม ครับ ตัวรถเครื่องดีเกียร์ดีครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือนนะครับผม เหมือนรับประกันให้เหมือนรถใหม่เลยครับ ใบมีดคาน ถ้าเราซื้อต่างหากนะครับ ซื้อที่ศูนย์คูโบต้า ชุดใบมีดจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้า ถ้า เอฟ ซี ท่านใด อ่า อยาก ทราบรายละเอียดก็เดี๋ยว ข้อความมาหรือว่าโทรมาถามแอดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้คุ้มมากนะครับ หักค่าใบมีดออกเหลือตัวรถไม่เท่าไหร่เองครับ มาพร้อมโครงกันอ้อยด้วย ถ้าโครงกันอ้อยก็ซื้อที่ศูนย์ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เฉพาะโครงกันอ้อย โอเค จัด มันรีวิวมันต้อง มันต้องสตาร์ทเครื่อง แต่มันก็ต้องเขาเรียกว่านะ เกียร์มันเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับ คือแอดรีวิวให้ไม่ได้เพราะว่ามือหนึ่งขับจับโทรศัพท์อยู่ ก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆแล้วกัน เอาเป็นว่ารับประกันเครื่องเกียร์ดีนะครับผม เดี๋ยวมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ สาธิตการขับให้ชม ราคาก็ตั้งไว้เฉพาะตัวรถใบมีดหน้านะครับ แล้วก็โครงกันอ้อยอุปกรณ์สองอย่างก็อยู่แสนหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง มีคลิปผู้เชี่ยวชาญขับให้ชมนะครับ โอเคครับไปโอเคครับ ไปชมคลิปกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ